สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับรวมไปถึงการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet ด้วยนั่นเองนะครับใครสนใจอยากจะทำเงินฟรี Truemoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำเงินแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้าบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะสาธิตนะครับวิธีการทำเงินการถอนเงินให้ดูด้วยในคลิปเลยใครสนใจอยากจะทำเงิน Truemoney Wallet ฟรีๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถเข้ามาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้หรือถ้าเราอยากจะกดลิงก์ดาวน์โหลดเลยเนี่ยตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพร้อมกับคลิปวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็กดลิงก์ก็ได้หรือว่าพิมพ์ชื่อตามนี้ก็ได้นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในส่วนของแต่ละเมนูนะครับมีสองเมนูด้านล่างนะครับเมนูที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับภารกิจเนี่ยเราจะได้รับทั้งตั๋วเงินเขียวและก็ในส่วนของเหรียญทองนะครับตั๋วเงินเนี่ยตั้งแต่การดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับเล่นเกมนะครับเร่งความเร็วนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับคำสั่งซื้อการเพาะสะสมการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมกรอก ไอ ดี คำเชิญแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่รหัสโค้ดแนะนำถ้าเรามีรหัสโค้ดแนะนำของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนๆก่อนได้เลยนะแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับในส่วนของการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับก็จะอยู่ที่เมนูที่สองตรงนี้เลยเชิญชวนนะครับสามารถทำได้ทุกคนนะครับรับสูงสุดถึงสามร้อยหกสิบสองบาทเป็นเงินในเกมนะครับเป็นตั๋วเงินเขียวเนาะเราสามารถกดเชิญทันทีตรงนี้ได้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำด้วยรูปแบบไหนวิธีไหนอย่างไรเราก็สามารถไปทำการแนะนำได้หมดเลยทุกช่องทางครับอันนี้คือสองเมนูด้านล่างการเล่นเกมเล่นอย่างไรนะครับก็เป็นการปลูกพืชนะครับปลูกผักนะครับให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดด้านบนและเราจะได้รับเงินรางวัลตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับนี่ครับการปลูกพืชเก็บเกี่ยวก่อนนะเพราะว่าผมได้ปลูกไว้นะครับกดเคียวเลยนะครับเพื่อที่จะทำการเก็บเกี่ยวนะถ้าเราจะต้องการปลูกนะครับก็ให้เรากดไปที่ต้นพืชของเรานะครับกดไปแล้วก็กด การปลูกพืชอย่างรวดเร็วนะครับมันก็จะปลูกให้เรานะครับจากนั้นนะครับผมถ้ามันมีนกกระจอกขึ้นแบบนี้เราสามารถกดขับไล่ได้เพื่อที่จะเก็บพืชของเราได้เลยถ้าเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นเราก็กดตรงรูปดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็กดเร่งความเร็วนะง่ายๆแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการปลูกพืชนะครับเราก็สามารถทำการปลูกต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดมาที่การถอนเงินด้านบนนะครับการถอนเงินเนี่ยมันจะมีตามระดับเลเวลนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ผมมียอดเงิน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า สตางค์ผมสามารถถอนได้อยู่ที่ระดับเลเวลหนึ่งนะครับก็คือถึงยี่สิบนะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้รับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์แต่ถ้าเราอยากจะรับที่ สามพัน เนี่ยเราจะต้องอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับ สามพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเล่นถึงเนี่ยเราก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถอนเงินทุกระดับเลเวลหรือว่าเปอร์เซ็นต์นั้นๆนะครับเพราะว่าจะให้มันรีเซ็ตนั่นเองนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับผมกดถอนเงินนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการติ๊กถูกนะครับเลือกเป็น True Money Wallet แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ได้เลยตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินเนาะเงินจะเข้าภายในนะครับไม่ถึงเจ็ดวันนะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับก็รอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถเข้ามาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องได้หรือถ้าเราอยากจะกดลิงก์ดาวน์โหลดเลยเนี่ยตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพร้อมกับคลิปวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็กดลิงก์ก็ได้หรือว่าพิมพ์ชื่อตามนี้ก็ได้นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในส่วนของแต่ละเมนูนะครับมีสองเมนูด้านล่างนะครับเมนูที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับภารกิจเนี่ยเราจะได้รับทั้งตั๋วเงินเขียวและก็ในส่วนของเหรียญทองนะครับตั๋วเงินเนี่ยตั้งแต่การดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับเล่นเกมนะครับเร่งความเร็วนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับคำสั่งซื้อการเพาะสะสมการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมกรอก ไอ ดี คำเชิญแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่รหัสโค้ดแนะนำถ้าเรามีรหัสโค้ดแนะนำของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนๆก่อนได้เลยนะแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับในส่วนของการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับต่อมานะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับก็จะอยู่ที่เมนูที่สองตรงนี้เลยเชิญชวนนะครับสามารถทำได้ทุกคนนะครับรับสูงสุดถึง สาม มร้อยหกสิบสอง บาทเป็นเงินในเกมนะครับเป็นตั๋วเงินเขียวเนาะเราสามารถกดเชิญทันทีตรงนี้ได้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำด้วยรูปแบบไหนวิธีไหนอย่างไรเราก็สามารถไปทำการแนะนำได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับอันนี้คือสองเมนูด้านล่างการเล่นเกมเล่นอย่างไรนะครับก็เป็นการปลูกพืชนะครับปลูกผักนะครับให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดด้านบนและเราจะได้รับเงินรางวัลตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับนี่ครับการปลูกพืชเก็บเกี่ยวก่อนนะเพราะว่าผมได้ปลูกไว้นะครับกดเคียวเลยนะครับเพื่อที่จะทำการเก็บเกี่ยวนะถ้าเราจะต้องการปลูกนะครับก็ให้เรากดไปที่ต้นพืชของเรานะครับกดไปแล้วก็กดการปลูกพืชอย่างรวดเร็วนะครับมันก็จะปลูกให้เรานะครับจากนั้นนะครับผมถ้ามันมีนกกระจอกขึ้นแบบนี้เราสามารถกดขับไล่ได้เพื่อที่จะเก็บพืชของเราได้เลยถ้าเราอยากจะให้มันเร็วขึ้นเราก็กดตรงรูปดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็กดเร่งความเร็วนะง่ายๆแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการปลูกพืชนะครับเราก็สามารถทำการปลูกต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดมาที่การถอนเงินด้านบนนะครับการถอนเงินเนี่ยมันจะมีตามระดับเลเวลนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ผมมียอดเงิน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า สตางค์ผมสามารถถอนได้อยู่ที่ระดับเลเวลหนึ่งนะครับก็คือถึงยี่สิบนะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้รับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์แต่ถ้าเราอยากจะรับที่ สามพัน เนี่ยเราจะต้องอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับ สามพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเล่นถึงเนี่ยเราก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถอนเงินทุกระดับเลเวลหรือว่าเปอร์เซ็นต์นั้นๆนะครับเพราะว่าจะให้มันรีเซ็ตนั่นเองนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับผมกดถอนเงินนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการติ๊กถูกนะครับเลือกเป็น True Money Wallet แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ได้เลยตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินเนาะเงินจะเข้าภายในนะครับไม่ถึงเจ็ดวันนะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับก็รอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ